สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับ วันนี้นะครับเอารถ Vios ที อาร์ ดี นะครับมารีวิวให้พี่ๆรับชมกันนะครับผมอ่าคันนี้เป็นนะครับ Toyota Vios ปี สิบสี่ นะครับผมเป็น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับผมคันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มาครบๆแล้วนะอ่าคันนี้เขาเอาตัว หนึ่งจุดห้า อี ครับมาทำเป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้ เราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับว่าคันนี้ครับถ้าลูกค้าซื้อไปได้อะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย อ่าลูกค้าได้โคมไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับผม อ่าหน้ากระจังครับ เป็นโครเมียมสองขีดแบบนี้เลยนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะ โลโก้โตโยต้าเต็มๆสวยๆนะ กระจังหน้าครับกันชนหน้านะครับ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ กันชนหน้าจะเขียนว่า ที อาร์ ดี ตรงนี้นะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่ชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันเลยนะครับผม อ่าในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันนี้พี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้รถ Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้ไปขับเลยนะ ตอนนี้ Vios นะครับผมทาง Toyota ป้ายแดงเริ่มผลิตไปแล้วนะครับผมใครที่มองหาอยู่นะครับ มาทางนี้ได้เลยนะครับ เป็น rare item ไปแล้วครับ Vios นี่ครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานเป็นแม็กตัว ที อาร์ ดี ขนาด สิบห้า นะครับผมตัวนี้นะ อ่ายางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับพี่ๆครับ ตัวนี้ตกแต่งสติกเกอร์แบบ ที อาร์ ดี มาให้แล้วนะครับ รอบคันเลยนะ สีขาวสวยๆ บอดี้สวยๆ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ตัวนี้ นะ กระจกอ่ะกระจกเป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับผมคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนี่ กระจกเดิมแท้โรงงานโตโยต้านะ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ คันนี้ถ้าเป็นตัว E ธรรมดานะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่เป็น ที อาร์ ดี จะได้ตัวเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะ เดินด้ายแดงครับ ดูสปอร์ตมากๆ อ่า Vios ผ่อน หกพัน กว่า ที อาร์ ดี นะตัวนี้ ที อาร์ ดี Sportivo ตีตาครบๆนะ ตัวนี้มีหน้าจอมาให้แล้วนะครับ เป็นของหน้าจอ Toyota นะครับผมตัวนี้ แอร์เป็น แอร์ Underlock นะ ได้เกียร์ออโต้แล้วนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที ไม่มี speed นะครับผม พวงมาลัยยังไม่ยังไม่ใช่ multifunction นะ อ่ากระจกยังเป็นพับมืออยู่นะ แล้วก็การปรับยังเป็น ปรับแบบหูช้างนะครับผม โอเค สักครู่นะครับ สงสัยตัวนี้น่าจะเอาตัว J มาทำแน่เลยนะ ป้ายแดงอันนี้ผมมาขายไม่ทันนะ ป้ายแดง นี่ครับ น็อตนะ น็อตฝากระโปรงนี้มีน็อตประตูมีมีรอยแกะนะครับ อ่า มีแกะเก็บงานทำสีนิดหน่อยครับ แต่รับประกันครับ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ อ่า สำเนาเล่มไม่สูญหายโอนได้ปกติครับผมถ่ายให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ใครที่มองหารถเก๋งเครื่องพันห้าอยู่นะครับผม อ่า คันนี้แนะนำเลยครับ สีขาว Vios สวยๆเลยนะ ได้ตัว ที อาร์ ดี ไปด้วยนะตัวนี้ อ่าเป็นไงครับ ภายในตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับเบาะหนัง ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ตอนป้ายแดงครับผมเขาเอาตัว E หรือว่าตัว J นะครับ มาทำเป็นตัว ที อาร์ ดี นะ ตัวนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ในรูปแบบของ ที อาร์ ดี แล้วนะครับผม แผงประตูข้างสวยๆนะครับ มีล็อกเด็กด้วยตัวนี้ ล้อหลังนะครับผมอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับ ล้อแม็กสิบห้านี่ ล้อสวยนะ เป็นสีดำนะ ตัดกับสีโครเมียมตัวนี้ มาดูท้ายรถกันบ้างนะครับผมท้ายรถตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Vios เลยนะ ไฟท้ายแบบนี้นะ อ่า ตัวนี้มีกันชนหลังแบบ ที อาร์ ดี มาให้ด้วยนะครับผม ไฟท้ายนะครับผมเป็นสีแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ อ่า มี shark fin ด้วย สอง อันตัวนี้ ข้างหลังตีตา ที อาร์ ดี Sportivo นะครับผมตัวนี้ อ่า กันชนท้าย ที อาร์ ดี ให้อ่าขอประทานโทษครับ ตัวสปอยเลอร์ ที อาร์ ดี นะตัวนี้ อ่า สวยๆเลยสีขาวคันนี้ เป็นไงครับ ดูภายนอกครับ สีไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะผมคันนี้ถือว่าสภาพพร้อมใช้งานเลยนะตัวนี้ ภายในเปิดดูฝั่งนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เบาะหนังสีดำด้ายแดงลายสปอร์ตนะครับตัวนี้ โอเค ดูหน้ารถกันบ้างนะครับ Vios จะเป็นเบาะแบบ manual นะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่เลยนะตัวนี้ อ่า จะได้ในส่วนของตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วนะครับผมแรงม้าอะไรได้หมดเลยครับ ขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดนะ Vios นะ เป็นรถที่ค่อนข้างจะทนจริงๆ แผ่นเพจติดครบครับ รถปี สิบสี่ นะ โอเค หัวน็อตครับ รถผมเป็นรถคัสเกรด A แล้วนะครับ อ่า body สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนพี่ๆนะ โอเคครับ มารับชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม อ่า Vios สวยมากครับ หนึ่งจุดห้า นะ คันนี้เป็น ที อาร์ ดี นะครับผม ไปดูห้องเครื่องกันครับ มาครับพี่ๆมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะครับ นี่ดูเลย สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เครื่องนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับผม อ่า เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คานเดิมนะ เห็นไหมครับ อ่า นี่สติกเกอร์มอกนี้ติดครบเลยครับ เห็นไหมครับ สติกเกอร์มอกติดครบ น็อตฝากระโปรงนี่ ไม่เคยถอดทำสีนะ อ่า เป็นไงครับ ดูคานครับ รถผมรับประกันครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับ แต่ตรงประตูมีถอดทำสีนะครับ เก็บงานปกตินะครับ รถปี สิบสี่ นะ อ่า แต่รับรองซื้อไปใช้งานยาวๆนะครับผม ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะ นี่ ฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานครับผมสติกเกอร์ติดครบนะ Vios เขาไม่มีตัวแผงกันความร้อนมาให้นะครับพี่ๆนะฮะฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานโตโยต้า อ่าสำหรับพี่ๆคนไหนที่มองหารถนะครับเครื่อง พันห้าร้อย เจ้า Vios อยู่นะครับใช้งานอึดอึดถึกทนนะตัวนี้นะมั่นใจได้นะคันนี้ คันนี้เป็น Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า TRD ปีสิบสี่ นะครับผมราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับพี่ๆคนไหนนะครับผมเครดิตดีนะครับคันนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยครับผมผ่อนอยู่ หกพัน นิดๆเท่านั้นนะครับอ่าใครที่กำลังมองหา Vios อยู่ตอนนี้ป้ายแดงเลิกผลิตแล้วนะครับผมติดต่อเบอร์ได้เลยหรือโทรหรือไลน์ก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเบิร์ดจะเอารถเก๋งนะครับสวยๆมาให้พี่รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เบิร์ดไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ